สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องครูลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่ที่ ร้านเดลิเดโลอาจารย์สมศักดิ์นะครับ ศักดิ์เสนา วันนี้เรามาขออนุญาตอาจารย์ทำคลิปพิเศษ ลายก้างปลา พระสมเด็จหลังลายก้างปลา หลายท่านหลายเซียนบอกไม่มี แต่ไปหาในไป ค้นในเอกสารแล้วมีครับ มีเอกสารหลายเล่มที่เขียนไว้อย่างชัดเจนว่า มีการสร้างพระสมเด็จลายก้างปลา นี่ครับ ลักก็เป็นลักจีนครับ ได้ใช้กล้องขนาด หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับขยายส่องมาแล้วว่าเป็นลักจีนลักเก่า ลายก้างปลามีทั้งหนึ่งข้อสองข้อนี่ครับ ถึงเก้าหรือแปดข้อเก้าข้อครับนี่ครับ เราทำคลิปนี้เพื่อยืนยันให้กับ เอฟ ซี ได้เห็น ว่ามีลายก้างปลาจริงๆ ไม่ใช่สินค้าโอท็อปนะครับ นี่ครับ ด้ายที่ถักก็เป็นเก่าโบราณนะครับ มีแคลไซต์ มีลัก จีนเคลือบอยู่นะครับนี่ครับ ลักชนิดนี้มีเมื่อร้อยห้าหกสิบปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับ เนื้อของลักมีที่เดียวคือประเทศจีนเท่านั้นนะครับ ประเทศไทยไม่มีนะครับลักแบบนี้นะครับ เลยยืนยันได้ว่าพระชุดนี้ไม่ใช่สินค้าโอท็อปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ เซียนหลายท่านบอกไม่มี แต่วันนี้เราทำคลิปนี้ให้กับพิเศษนะครับ พิเศษทุกท่านเลย ท่านใดสนใจอยากเห็นอยากศึกษาอยากเรียนรู้ มาได้ครับที่เทิดราซันซอยเจ็ดร้านเดลิเดโล นี่ครับ มีหลายพิมพ์นะครับ เอฟ ซี ครับ มีหลายชั้นนี่ครับ มีหลายพิมพ์ครับนี่พิมพ์ บำเพ็ญทุกขกิริยาก็มีนี่ครับ พิมพ์ใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ พิมพ์ชาวบ้านหรือว่าพิมพ์ เล็กก็มีนะครับ เมื่อสักครู่พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์มาตรฐานที่เราเล่นกันอยู่นะครับนี่ครับ นี่ พิมพ์นี้ก็เห็นมีหลายท่านมีไว้ในครอบครองหลายหลายหลายร้อยองค์นะครับ แต่ที่นี่มีแค่ไม่กี่องค์ครับสององค์นี่ครับ นี่ครับพิมพ์เล็ก เอฟ ซี ท่านใดสนใจที่จะเรียนรู้และศึกษามาศึกษาและมาเรียนรู้ได้ครับ ที่เทิดราซันซอยเจ็ดนะครับ ร้านเดลิเดโลปักหมุดมาได้เลยครับ นี่ครับ พระทั้งหมดนี้ได้ขึ้นกล้องแล้วครับส่องนะครับนี่ครับ เนื้อมวลสาร เหมือนงาช้างเลยครับนี่ครับ ไม่อยากเชื่อครับว่าจะมีจริงๆในตำราครับนี่ ส่วนนี้คือก้างปลานะครับ ที่อยู่หลังองค์พระ นี่ครับในกล้องขยายขึ้นมานะครับ ขนาด หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เป็นพระที่เนื้อสมเด็จเลยนะครับ มีมวลสาร เรียกว่ามีเกือบจะทุกชนิดตามตำรานะครับนี่ครับ เราขยายจากตรงนี้นะครับขึ้นให้กับ เอฟ ซี ได้เห็น ในจอขนาด ใหญ่นะครับนี่โน้ตบุ๊ก ที่ขนาด หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นี่ครับ ขยายขึ้นมาอย่างชัดเจน เห็นแคลไซต์นะครับที่ขาวๆนิ้วคลิก แคลไซต์คาร์บอเนตที่เกาะขึ้นมานับร้อยปีขึ้นนะครับถึงจะมีขนาดนี้นะครับเคลือบอยู่ในองค์พระนะครับนี่ครับ เกาะเต็มเลยนะครับไม่ได้กดเข้าไปใหม่ๆแน่นอนครับ แคลไซต์จะขึ้นได้ก็แต่เมื่อได้ร้อยปีขึ้นไปนะครับอย่างน้อยๆก็ร้อยห้าสิบ ห้าสิบปีก็จะบางอันนี้ร้อยปีขึ้นก็จะเป็นชั้นๆครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับ ข้างในก็มีแคลไซต์นี่ครับ ถ้าท่านใดสงสัยอยากจะเรียนรู้ก็มาดูได้ครับของจริง มีไม่ใช่น้อยเลยครับหลายเรียกว่าหลายองค์นะครับ นี่ครับ ขยายขึ้นมาแล้วคล้ายๆกระดูกนะครับ คล้ายๆงาช้างเลยนะครับ เนื้อละเอียดนี่ครับเนียน ใช้ขนาด หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ สอง นะครับแต่จริงๆแล้ว ก้างนี้เล็กนิดเดียวนะครับไม่ใหญ่นะครับ แต่ด้วยกล้องจุลทรรศน์ขยายขึ้นมา หนึ่พันหกร้อย เอ็กซ์ นี่ครับ ที่ เอฟ ซี เห็นนั่นก็คือขยายขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับ เราทำคลิปนี้ให้กับ เอฟ ซี ได้เห็น ได้หายสงสัยว่าก้างปลามีจริงครับ นี่ครับเนื้อสมเด็จ หุ้มอยู่ในก้างปลานะครับ นี่ว่าทำมาพร้อมกันเลยนะครับนี่ครับ เอฟ ซี จะได้หายสงสัยครับว่าพระสมเด็จนั้นมีจริง นี่ครับหลังลายก้างปลา นี่องค์ใหญ่นะครับองค์ขนาดใหญ่เลย องค์ขนาดเล็กมาตรฐานก็มีนะครับนี่ครับสี่เหลี่ยมพื้นฟัก ลงรักปิดทองนี่ครับปิดทองร่องชาตินี่ครับสีดำ ลักชนิดนี้มีเฉพาะ ประเทศจีนเท่านั้นทองที่ปิดก็เป็นแผ่นใหญ่นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมีลายก้างมีก้างปลามีมวลสาร เขียวเหลืองแดง นี่ครับมีครบครับตามตำรานะครับ มีสองข้อก็มีนี่ครับ แต่องค์นี้พิเศษครับนี่อย่างนี้ ก็หลายท่านมีไว้ในครอบครองนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้จะหายากนิดหนึ่งครับแบบนี้ครับมีน้อยครับ องค์นี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกว่าล้านครับนี่ครับ นี่ครับ ก้างปลา วันนี้เราทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับเพื่อยืนยันแล้วก็ เป็นหลักฐานว่ามีจริงนะครับ นี่เราขยายขึ้นมาแล้วนะครับ ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เราจะทำคลิป โหนกระแสตามที่กระแสมี อยากรู้อยากเห็น ให้เราตามไปดูอะไรก็ เราจะหาสิ่งนั้นมาให้ท่านดู กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ